แม่น้ำหนึ่งประกาศเลิกสามีแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับเซียนใบ้หวยคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้ก็ออกมาให้เลขเด็ดเลขดังจนแฟนๆถูกหวยกันมาหลายงวดติด เรียกได้ว่าความแม่นนั้นทำเอาเจ้ามือพากันอั้นเลยทีเดียว แต่ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเกี่ยวกับการจุดธูปทำให้แม่น้ำหนึ่งตัดสินใจงดจุดธูป3งวด ซึ่งถึงแม้จะประกาศไปแบบนั้นแล้วก็ยังมีชาวเน็ตที่ไม่พอใจอยู่ดี เพราะว่ามีชาวเน็ตบางกลุ่มที่มองว่าอยากจะให้เลิกจุดเลิกใบ้ไปเลย เพราะทำให้การซื้อหวยลำบากขึ้น ต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากจะเจอดราม่านอกบ้านแล้วล่าสุดก็มีดราม่าในบ้านอยู่อีก เจ้าตัวได้ออกมาประกาศผ่านทางแอป TikTok ว่าได้เลิกรากับสามีหนุ่มของตนแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเหลือกัน 4 คนแม่ลูก เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นไปลุยกันเลยค่ะ ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของลูกๆพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ต่อจากนี้จะมีกัน 4 คนแม่ลูกแล้วนะ แม่จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุด #แม่เลี้ยงเดี่ยว และแจ้งอีกด้วยว่าหนึ่งเลิกกับรุ่งแล้วค่ะ เราจบกันด้วยดีและเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกกันต่อทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ส่งให้กำลังใจกันรัวๆเลย เป็นกำลังใจให้แม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่หมวยเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย แต่ก็รักเหมือนเดิมสู้ๆนะคะ สู้ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่สู้ๆนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างหรอก ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกันอีกในอนาคตครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่น้ำหนึ่งไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ ถ้าศีลเสมอการวนกลับมาเจอกันอีกครั้งสู้ๆนะคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันส่งกำลังใจกันสนั่นเลยล่ะค่ะ ถึงจะไม่รู้ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรแต่แฟนๆหลายคนก็ได้ให้กำลังใจแม่หนึ่งรวมถึงมองว่าวันข้างหน้าอาจจะได้มีโอกาสกลับมาเจอด้วยกันอีกก็เป็นได้ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งกันด้วยนะคะ อย่างน้อยๆก็มีลูกๆที่น่ารักคอยเป็นกำลังใจ จากนี้ก็โฟกัสที่ลูกดีกว่าเนาะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอันนั้นต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เรียกได้ว่าเจอทั้งนอกบ้านและในบ้านเลยล่ะค่ะ เพราะถึงแม้จะประกาศงดจุดธูปไปแล้ว3งวด แต่ก็ยังมีคนที่ไม่พอใจและร้องเรียกให้เจ้าตัวนั้นเลิกจุดและเลิกใบ้หวยไปเลย เอาเป็นว่าเจ้าตัวจะทำยังไงต่อนั้นก็ต้องลองติดตามกันต่อไปละค่ะ